ข้อ สี่สิบสาม เขาให้ข้อมูลกับค่ามาตรฐานของข้อมูลพวกนี้มานะ ก็ข้อมูลกับค่ามาตรฐานเนี่ยมันจะต้องสัมพันธ์กันตามสูตรนี้นะ ก็คือถ้าเอา a ไปแทนตรงนี้จะต้องได้ค่า z เท่ากับลบสามแบบนี้นะ ทำนองเดียวกัน b c d เนี่ยก็จะต้องสัมพันธ์กันตามสูตรนี้ด้วยนะ ก็ถ้าตัวนี้ถ้าย้าย s ขึ้นไปคูณ และย้าย x bar ไปบวก ก็จะได้ a เท่ากับเท่านี้นะ ทำนองเดียวกัน สาม ตัวล่างเนี่ยก็จะได้แบบนี้ ข้อนี้เขาถามว่าข้อใดถูก ก็คือถามว่าข้อไหนเนี่ยมีผลบวกพวกนี้เท่ากับศูนย์นะ ก็ถ้าผลบวกเท่ากับศูนย์เนี่ยแปลว่า x bar ก็จะต้องหักกันหายไปหมด แล้ว s ก็จะต้องหักกันหายไปหมดด้วยนะ ก็เนื่องจากตัวเลขหน้า s มันเป็นทศนิยม คิดยาก เราก็จะมาดู x bar ก่อนว่าข้อไหนที่ x bar รวมกันแล้วกลายเป็นศูนย์นะ ก็เริ่มจาก x bar ก่อน ข้อแรก ลบ a ก็คือเอาลบคูณเข้ามาที่ตัวนี้ x bar ก็จะกลายเป็นลบ x bar นะ แล้วก็สองคูณ b สองก็จะกระจายเข้ามาที่ตัวนี้ x bar ก็จะกลายเป็น สอง x bar แล้วตัวนี้ สอง c เอาสองเข้ามาคูณตัวนี้ สองคูณ x bar ก็กลายเป็น สอง x bar นะ แล้วก็สุดท้ายลบสามคูณ d ก็คือเอาลบสามคูณตัวนี้ ลบสามเข้ามาคูณ x bar ก็จะกลายเป็นลบสาม x bar นะ ก็จะเห็นว่าพวกนี้ทั้งหมดเนี่ยบวกกันแล้วมันจะหักกันหมดพอดี เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งก็ใช้ได้นะ ก็ทำแบบเดียวกันกับข้อ สอง สาม สี่ ก็จะเห็นว่าข้อสองกับข้อสามเนี่ย x bar มันจะไม่หักกันหายไปหมดนะ เพราะฉะนั้นข้อสองกับข้อสามเนี่ยก็ตัดทิ้งไปได้เลยนะ ก็เหลือข้อหนึ่งกับข้อสี่ ก็เอามาคิดตัว s นะว่าข้อหนึ่งกับข้อสี่เนี่ยข้อไหนที่ s หักกันหายไปหมด ก็เริ่มจากข้อหนึ่งก่อน ลบ a เนี่ยลบเข้ามาคูณตัวนี้ก็จะกลายเป็นบวก สาม s แบบนี้นะ แล้วก็ สอง บี เข้ามาคูณ สอง มาคูณตัวนี้ก็จะกลายเป็นลบ ศูนย์จุดเก้า แล้วก็ สอง ซี สอง มาคูณตัวนี้ก็จะกลายเป็น ศูนย์จุดเก้า นะ แล้วก็สุดท้ายลบสามเข้ามาคูณตัวนี้ก็จะกลายเป็นลบ สาม s ก็จะเห็นว่าทั้งหมดเนี่ยบวกกันมันจะหักกันเป็นศูนย์พอดีนะ เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งก็ใช้ได้ ส่วนข้อสี่เนี่ยถ้าทำแบบเดียวกันมันจะไม่เป็นศูนย์นะ เพราะฉะนั้นข้อสี่ก็ใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบก็คือข้อหนึ่งนั่นเอง